สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง อยู่เทียงนา เอ้ยไล่ออกในที่เป็ดนะเป็ดตัวใดไข่วะ คนมันคือโบล่นซะเฮ้ย
บ่ลดไม่ใช่
คนเป็ดนั่นแหละ
บ่ลดบ่ลด
คนในเป็ดนี่มันคือโบล่น
ไม่บอกมันสิลดมันไข่
หึ
ไม่บอกเป็ดมันไข่มันลด
เฮ้ยบางแหน่เป็ดเขาไปกินน้ำมันเบิดเลยนะโอ้ย
เบิดแล้ว
อีมีได้สะ
ไปเลยเด้
เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยคิดฮอดลูกชายตัวยุ
บ่บ่บ่มันยังบ่คิดฮอดเฮา คิดฮอด
<laughs> โอ้ยมันสิหูจักยังดี มีแต่บายบายหั่นแหละ บอกใครว่าน้องแทนยังบ่คิดฮอดว่าซั่นสิไปคิดฮอดมันเฮ็ดหยังว่าซั่น มันสิฮู้เรื่องหยังเนาะพี่น้องเนาะ ได้ขี่รถมีแต่บายบาย มาแต่เฮ็ดงานเมื่อวานนี่บ่เห็นลูกชายซ้ำลูกชายเมื่อปลาแหละ กินข้าวกับบ่มีผู้สอเธอแล้วบัด บ่มีผู้สออยากจ้ำแจ่ว
นี่ถอยเลย
อีดุย
ไหน
เป็ดตัวใดเนาะไข่นี่เนาะ ได้จะไข่เลยก็เฮ้ย
เก้า
ได้ก็ไข่เลย
เอาว่าเป็ดแม่นี่ไข่
เป็ดเฮานะ
อืม
ไข่ใหญ่อยู่
หัวซ้ำไข่เป็ดเท่านั้น
<laughs>
<laughs> มันใหญ่ซ้ำไข่ห่านมันก็บ่แม่นแล้ว
เธอสิเจอ
โอ้สิ สิดาดมันคือเรื่องคักแท้
เธอสิเจอลูกชายเธอบ่อยู่เธอสิมากวน กินฮอดลูกชายเมื่อคืนนี่นอนรับจิบ่
โอ้ย นอนหลับอย่างแล้ว
แต่เก่าแลนมาแล้วมันแล่นหลัดมาแต่เฮ็ดงาน แง้มแง้มแง้มสีหนาปับ
คือเก่า
อันนี้บ่มีไผสีหนาแล้วอัน บ่ใคร
บรรยากาศสีหนาว
เที่ยงหน้าก็เงียบเหงา บ่มีผู้แล่นบัดนี้ บ่ใครก็หงอยเหงา บ่มีผู้สอ
ดีใจ
จะมือได้แล้วมันสิมาหาบัดนี้ อันสิมือหามันก็เฮ็ดงาน มันมาหาก็บ่เห็นดอก ของเธอไปเฮ็ดงาน
พูด เป็ดตัวนึงไปหาไข่เลย
ใคร เอาน้ำให้มันและไก่นะ เฮ้ยตัวบ่ไปเฮ็ดงานบ่ มาเห่ายังวะ อยากกินต้มมะกะโพดสาลี่เด้หมากหวานๆ
อยู่
มื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วได้เนาะ พี่น
ว่าเลยฮะ
พี่น้องมื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วได้พี่น้อง มื้ออื่นก็อีเอี้ยงสิจับหวยได้พี่น้องเอ้ย วันที่สิบหก
ไป
ไปไส นั่นเด้พ่อใช่เฮ้ย เอาคันได้ขึ้นนะแม่ไปไปผัด บ่มีผู้อยู่เที่ยงได้บัดนี้ อีแทนบ่อยู่เลยบ่มีฮอดผู้อยู่เที่ยงเที่ยงกับแป้นแป้นพี่น้องเอ้ยโล่งโล่ง ลูกชายเบาไข่หนีป่าเลย ไปบายอย่างเดียวแล่นไปแล่นมาเมื่อวานตำเฮือนรถไถให้ พอมาแต่เฮ็ดงานเที่ยงแป้นจังป่างอยู่
เอาโมโหซะนะเอาหัวมือ
เฮาบ่ฮู้ซ้ำว่าหมอเมื่อพอว่ะ คงอันจนค่ำจังได้เมื่อกะจนสามสี่โมง เธอเพิ่นเลิกงานหกโมงแลง
เอาได้ยินแต่เสียงรถไถแต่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  เขาตีรถไถแล้วมั้ง
ฮะ
มีเสียงรถไถเขาตีรถไถไปใช้เขาตีรถไถกับผมว่า
บัดแล้วผัดติดรถไถลูกชายฮุบเครื่องเมื่อ มันเห่ายังเคยเห่าแล้วปิ่นหน้าไปพุ
เฮาแนวตาบ่เห็นนั่นแหละ หมามันตาดี
เฮ้ยขึ้นไปพันนั่นงานะให้เบ้กินหน่อย
โอ้ กาดขายแบะพี่น้องใครจะซื้อแบะ
แม่เฒ่าติ้งเจ้าประกาศพอแห้งครับยังบ่มีไผมาเอา
กาดขายต่อแล้วบาทที่เฮาก็ได้ เออ
มันเห็นแล้วมันห้องห้องห้องใส่ บ่ใครหงอยเหงาพี่น้อง บ่มีลูกชายเลย บ่มีผู้วนบ่มีผู้สอ ฮักงากะทินนะเฮ้ยลงมาให้มัน
หนักไปได้กินหรือบ่
จัก จักแบะไผพี่น้องเอ้ยมันมาน้ำน้องมอสกับน้องเสาหลาน้องเสาหลาไปเอาอัน พระอีหุ่มเมื่อวานนี่ มันแหละมานำ ประกาศลงเฟซหาเจ้าของ ประกาศลงเฟซหาเจ้าของก็ยังบ่มีไผติดต่อมา คันแบะแถวใกล้ๆนี่เขาก็ติดต่อมาแหละเพราะว่า เพราะว่าประกาศลงเฟซเขาก็เป็นเพื่อนกันหลายอยู่เนาะ อันนี้ยังบ่มีไผติดต่อมา บ่มีไผติดต่อมาต่อไปเขาก็สิขายราคาหนึ่งพันบาทใครสนใจก็ติดต่อมาพี่น้อง
เขาซื้อไว้เรียก
บอกใครว่าสิเอาไปเลี้ยง โจสิเอาไปเลี้ยงไว้ขายชื่อนมให้ลูกชายตัวบ่ สิประกาศขายให้ยายเงิง อย่า ยันว่า มันได้กินน้ำอยู่บ่เนาะ เอากระขูดำแตกค่ะได้เฮ้ยใส่ให้มัน บ่ได้ เที่ยงหน้ากะเงียบเงาพี่น้องเอ้ย หัก หักบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าน้องแท่น่ะเมื่ออยู่ในบ้านใกล้ๆกันนี่ กินฮอดอะไรก็เมื่อหาเนาะ เขาก็อยากเมื่อสางครอบสางครัวเขาพี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ดอกอยู่นำกันกะ ได้หาได้เฮ็ดอยู่ดอกมันหักบ่คือเขาอยู่แต่เขาเนาะพี่น้องเนาะเขาก็อยาก เมื่อลองใช้ชีวิตแบบของเขาเบิ่งหั้นนะ กินฮอดร้านกะเมื่อหา เขาก็สิพามาเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในใกล้ๆกัน ขี่รถบ่พอสามสิบนาทีก็ฮอด อยู่ใกล้ๆบ้านอันน้องเอิญนั่นแหละพี่น้อง ขนาดบ้านน้องเอิญเขายังเที่ยวไปเที่ยวมา เรื่อยๆอันนี้ภาษาหยังอยู่ใกล้ๆนี่ คิดฮอดแล้วก็ไปหา มันก็สิเงียบเหงาแน่เลยพี่น้องเอ้ยจากที่เคยมีเด็กน้อยกะ มันก็บ่มีเนาะ มันก็สิเงียบเหงาหลายเติบ แต่โดนๆไปมันก็สิสิ้นเอง โดนๆไปก็สิ้นเอง พอแล้วเฮ้ย บ่าวใครขึ้นไปกระทินให้แบะ แล้วก็สิไปส่งบ่าวใครเฮ็ดงาน หงอยเหงาและเพิ่นลูกชายหนีปลาเลย เพิ่นว่าเฮาฮอดบ่ฮู้ซ้ำว่ามันเมื่อเพิ่นว่า บ่ฮู้แลของบ่าวใครไปเฮ็ดงาน ลูกชายผัดเมื่อก่อน หายังบัดนี้ หาทองคำบ่ อยู่ไปใหม่ผู้พี่น้องเอ้ย โอ้ยคือมืดแท้เนาะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย มันก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดี ขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามากดติดตามเนาะขอบคุณหลายๆ อืมเป็นเฮาเบยนะ เอาน้ำมาไว้ให้มันกินหน่อยติ